เคยมีควายตัวหนึ่งกล้าท้าทายพระอิศวรต่อหน้าเทวดาทั้งสวรรค์ แม้จะเป็นเพียงสัตว์สี่เท้า แต่มันก็ไม่ใช่ควายธรรมดา เพราะมันคือผลผลิตจากคำสาปของพระอิศวรเอง ควายตัวนี้มันมีชื่อว่าทรพี ลูกของพญากาสร นามว่าธรพา เรื่องราวของสัตว์เดรัจฉานที่อวดดีที่สุดในสามโลกตัวนี้ จะเป็นอย่างไร ไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องของทรพี เรามาย้อนดูต้นตอคำสาปอันเป็นต้นกำเนิดของทรพีกันก่อน ต้นเหตุเริ่มจากบาปของพ่อมัน ณ เขาไกรลาส มียักษ์ตนหนึ่งนามว่านนทการ เป็นยักษ์เฝ้าประตูชั้นในสุดของพระอิศวร ทำหน้าที่เป็นนายทวารเฝ้าประตูมานับหมื่นปีแล้ว มันก็ต้องอยู่โดดเดี่ยวอยู่ไร้คู่มานับหมื่นปีเช่นกัน และเนื่องจากนนทการยืนเฝ้าประตูชั้นใน มันเลยมีโอกาสได้มองเห็นเหล่านางฟ้านางกำนัลของพระอิศวร ด้วยระดับนางกำนัลของพระอิศวร แต่ละนางก็ต้องสวยงามระดับนางฟ้าในสวรรค์กันอยู่แล้ว แต่มีนางฟ้านางหนึ่งที่ต้องใจนนทการยิ่งนัก นั่นคือนางฟ้ามาลี นางฟ้ามาลี นอกจากจะมีรูปโฉมนุชงามแล้ว ยังมีเสียงร้องเพลงที่ไพเราะจับใจนนทการอย่างยิ่งนัก นนทการเปล่าเปลี่ยว เมื่อได้ยินเสียงของนางก็แอบหลงรักข้างเดียว ยิ่งได้เห็นยิ่งได้ยินเสียง ก็เกิดพิศวาสจนแทบทนไม่ไหว ลืมซะสิ้นว่านางเป็นถึงข้ารองบาทของพระอิศวร ผู้เป็นใหญ่ในสามโลก วันหนึ่ง นางฟ้ามาลีออกไปเก็บดอกไม้ในสวนสวรรค์โดยลำพัง นนทการที่แอบดู เห็นว่านี่เป็นโอกาสเหมาะที่จะได้ทำความรู้จัก จึงเด็ดดอกไม้แล้วแกล้งโยนใส่ หวังจะสานสัมพันธ์รัก เมื่อดอกไม้แห่งรักของนนทการตกใส่นางมาลี แทนที่นางฟ้าจะหันมาพูดคุยด้วย นางกลับกรีดร้องด้วยความตกใจ แล้วรีบวิ่งกลับไปฟ้องพระอิศวรทันที พระอิศวรทราบเรื่องก็เกินโทสะ ที่นนทการบังอาจมาทำกิริยาต่ำช้าใส่นางกำนัลของพระองค์ ทรงตวาดเสียงดัง ไอ้นนทการ เทพมาลีเป็นข้ารับใช้ของข้า เองบังอาจมาทำบัดสี มึงไม่กลัวโทษทัณฑ์หรืออย่างไร นนทการแม้รู้ว่าตนทำผิด แต่เพราะรักบังตา จึงทูลว่า หม่อมฉันรู้ว่ามีโทษถึงตาย แต่ที่ทำไปเพราะข้ารักนาง ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาข้าด้วย คำสารภาพนั้นไม่ได้ทำให้พระอิศวรเห็นใจ ตรงกันข้ามกลับทำให้โกรธยิ่งกว่าเดิม ในเมื่อเองกล้าทำตัวหยาบช้า ให้ความใคร่บดบังศรัทธา ข้าก็จะสาปให้เองไปเกิดเป็นควายป่า รอจนกว่าจะถึงวันที่เองถูกลูกในไส้ข้า แล้วถึงจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้ เสียงคำสาปสะเทือนทั่วสวรรค์ แล้วนนทการก็ลงไปเกิดเป็นควายเผือก นามว่าทรพา ร่างใหญ่เท่าภูเขาใหญ่ ดวงตาแดงดังไฟ ทรพาอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ มีบริวารเป็นควายตัวเมียถึง 5,000 ตัว และเมื่อใดที่นางควายตัวเมียตัวไหนคลอดลูก ทรพาก็จะคอยดูหากออกมาเป็นตัวผู้ มันจะฆ่าทิ้งทันที เพราะกลัวคำสาปจะเป็นจริง จนกระทั่งนางควายตัวหนึ่งที่มีชื่อว่านิลกาสรตั้งท้อง นางกลัวลูกในท้องจะถูกฆ่า จึงหนีไปคลอดลูกในถ้ำลึก และลูกของนางก็คลอดออกมาเป็นตัวผู้อย่างที่นางกลัว ตัวสีดำสนิทเหมือนสีนิล ดวงตาแดงฉาน และนั่นก็คือทรพี นิลกาสรรู้ดีว่าหากทรพารู้เรื่องต้องตามมาฆ่าลูกน้อยแน่นอน นางจึงให้ลูกน้อยดื่มนมแล้วสั่งเสียว่า ลูกรักของแม่ แม่ไม่อาจอยู่กับเจ้าได้ ลูกจงฟังแม่ให้ดี อย่าได้โผล่หน้าไปให้พ่อของเจ้าเห็นเด็ดขาด เพราะถ้าพ่อรู้ต้องตามฆ่าเจ้าแน่ แล้วนางควายก็จำใจฝากลูกไว้กับเทวดา จากนั้นก็รีบกลับไปรวมฝูงเพื่อไม่ให้ทรพาสงสัย ฝ่ายเทวดาทั้งหลายที่เห็นเหตุการณ์ ก็เกิดความสงสารนางควายและลูกน้อย จึงลงมาปกป้องดูแลทรพีตั้งแต่ยังเล็ก เทวดาสององค์พิทักษ์เขาทั้งสองข้าง และอีกสี่องค์ก็ปกป้องขาทั้งสี่ เสริมพลังให้ทรพีเติบใหญ่อย่างแข็งแกร่ง ไม่ว่าใครก็ไม่อาจปราบทรพีได้ ทรพีเติบโตขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับความคับแค้นใจที่มีต่อพ่อมัน รอวันเวลาที่จะเอาคืน ตั้งแต่เล็กจนโต มันอยู่อย่างหลบๆ ซ่อนๆ แล้วคอยวัดรอยเท้าพ่อของมัน วันหนึ่ง เมื่อเห็นว่ารอยเท้าของตัวเองใหญ่เท่าพ่อแล้ว มันก็ยินดีอย่างยิ่ง รอยเท้ากูใหญ่เท่าพ่อแล้ว ได้เวลาลองของสักที ทรพีจึงตามฝูงไป แล้วไปเจอทรพาที่กลางป่า แล้วประกาศท้าสู้ มันบอกว่าตัวเองคือลูกของทรพา แล้วขอท้ารบเพื่อขึ้นเป็นจ่าฝูงตัวใหม่ ทรพาได้ยินก็เดือดดาล มีใครกล้าท้ากู แม้แต่ช้างตกมันยังหนี พูดไม่ทันขาดคำ สองพ่อลูกก็สู้กันดุเดือดเสียงดังสนั่นฟ้าสะเทือน ทรพาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ล้มลง ทันใดนั้นเองคำสาปจึงถูกถอน ทรพากลับไปเป็นยักษ์เฝ้าประตูตามเดิม แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะเมื่อทรพีเอาชนะทรพาได้ ก็หลงในฤทธิ์เดชของตัวเอง มันเที่ยวท้าทายไปทั่วป่าหิมพานต์ มันขวิดภูเขาของเจ้าป่า ขวิดทะเลของเจ้าสมุทร เสียงคำรามของมันดังจนถึงเขาไกรลาส ที่ประทับของพระอิศวร มันวิ่งไปท้ารบกับพระอิศวรถึงเขาไกรลาส พระอิศวร ถ้าเก่งจริงออกมาสู้กับข้าสิ เสียงนั้นทำให้เทวดาทั้งสวรรค์ตกตะลึง ควายตัวเดียวกล้าท้าพระอิศวร เป็นสัตว์เดรัจฉานมาหาเรื่องพระอิศวรถึงที่ พระอิศวรจึงสาปเข้าให้ มึงมันไม่เจียมตัว จะต้องตายด้วยฤทธิ์ของพญาพาลี เกิดใหม่และตายอีกครั้งด้วยศรของพระนารายณ์ พระอิศวรสาปให้แบบพิเศษ ต้องตายถึงสองครั้งถึงจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้ แต่ทรพีกลับหัวเราะเยาะเย้ย มันคิดว่าพระอิศวรไม่กล้าสู้กับมัน แล้วรีบวิ่งไปยังเมืองขีดขิน เพื่อท้าพญาพาลีให้ออกมาสู้กับมัน พญาพาลีได้ยินว่ามีฤทธิ์นัก มาสู้กับกูซิ แม้แต่พระอิศวรยังไม่กล้า ฮ่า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  พาลีได้ยินก็โกรธจัด ไอ้ควายโอหัง วันนี้แหละข้าจะปราบมึงเอง พาลีพูดจบก็กระโจนออกจากปราสาท แล้วก็เข้าฟาดฟันกันตั้งแต่เช้ายันเย็น สู้กัน 7 วัน 7 คืนไม่มีใครยอมใคร จากง่ายกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด ในที่สุดพาลีก็ออกอุบายบอกให้ทรพีเข้าไปสู้กันในถ้ำ แล้วสั่งสุครีพว่า ถ้าเลือดที่ไหลออกมาเป็นสีเข้มแสดงว่าทรพีตาย แต่ถ้าเลือดสีจางแสดงว่าพี่ตาย ให้รีบปิดปากถ้ำเสีย อย่าให้ใครเห็นศพ สั่งเสร็จก็ตรงไปยังถ้ำสุรการ ในความมืดของถ้ำสุรการ พาลีและทรพีต่อสู้กันอีกครั้ง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เลือดสาดไปทั่วถ้ำ พาลีเกิดสงสัย ทำไมควายตัวนี้ถึงมีฤทธิ์มากขนาดนี้ ต้องมีเทวดาองค์ใดคุ้มครองอยู่แน่ๆ ว่าแล้วก็ตะโกนออกไปว่า เทวดาองค์ไหนคุ้มครองเอ็งอยู่วะ ทรพีผู้โอหังก็ตอบว่า ไม่มีเทวดาหน้าไหนคุ้มครองกู กูอยู่ได้ด้วยสองเขาของกูเอง พาลีได้ยินดังนั้นก็ประกาศก้อง เทวดาทั้งหลาย ไอ้ทรพีมันไม่รู้บุญคุณท่าน อย่าช่วยมันเลย กลับวิมานไปเสียเถิด เทวดาที่เฝ้ารักษาทรพีมาเนิ่นนาน เห็นเดรัจฉานไม่รู้คุณ ก็พากันละทิ้งทรพีไป เมื่อพลังเทวดาหายไป พลังของทรพีก็ลดลง พาลีถือโอกาสกระโดดโถมเข้าใส่ ตีนถีบมือจับพระขรรค์ฟาดไปยังทรพี ทรพีก็เอาเขาขวิดรุกไล่กัน ทรพีนั้นสู้ขาดใจ แต่ก็อ่อนแรงเต็มที่ หน้ามืดตามอร่างกายชาไปหมด ในจังหวะนี้เอง พาลีใช้มือจับเขาทรพีไว้แน่น ส่วนมืออีกข้างที่ถือพระขรรค์กระแทกเข้าไปที่คอของทรพีเต็มแรง เลือดเข้มไหลออกมาจนถึงพื้น ทรพีสิ้นใจ ปิดตำนานควายตัวเดียวกล้าท้าสู้กับพระอิศวร เหล่าเทวดาต่างดีใจบันดาลให้ฝนตกลงมา เลือดสีเข้มถูกเจือจาง สุครีพเข้าใจผิด คิดว่าพี่ชายตาย ด้วยความไม่รอบคอบจึงปิดปากถ้ำทันที กลายเป็นเหตุให้บาดหมางกับพาลี และถูกเนรเทศในเวลาต่อมา ส่วนเรื่องของทรพีก็ยังไม่จบนะคะ จำได้ไหมพระอิศวรสาปทรพีให้ตายถึงสองครั้ง ให้ตายซ้ำตายซ้อน เมื่อตายจากเป็นทรพี มันก็ไปเกิดใหม่เป็นมังกรกัณฑ์ ลูกชายของพระยาขร น้องชายของทศกัณฐ์ เพื่อรอชะตากรรมรอบต่อไปที่ต้องสิ้นใจด้วยศรของพระนารายณ์ในศึกระหว่างพระรามและทศกัณฐ์ เรื่องราวของทรพีตำนานจบ แต่คำเตือนยังอยู่ ไม่ว่าจะเก่งกล้าเพียงใด หากไม่รู้คุณผู้มีพระคุณ สุดท้ายก็อาจพบจุดจมเช่นเดียวกับทรพี ผู้ที่กล้าท้าทายฟ้า ถ้าชอบเรื่องราวตำนานเรื่องเล่าสนุกๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ